สวัสดีครับผมชื่อในพิรพัฒน์ปานีครับชื่อเลนชิกา้าเรียนอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครครับงานของผมเป็นการถ่ายรูปนะฮะทถามว่าทาไมถึงถ่ายรูปเพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนชอบถ่ายรูปแล้วรูปของผมจะเป็นการถ่ายรูปแบบมุมกว้างไม่เน้นคนแต่จะมีบ้างครับ ็คือมอธรรมศาสตร์ท่าประจันเหตุผลที่เลือกมอธรรมศาสตร์ท่าประจันเนี่ยเพราะว่าามีประวัติเรื่องการเงินงานปกครองเนี่ยมาช้านานและที่สําคัญที่สุดก็คือสาวเขาหน้ารักจริงๆ วลาโหที่ตอนที่ผมไปเนี่ยเขาปิดอยู่ตอนแรกก็กะจะไปถ่ายรูปปืนใหญ่แล้วทีนี้ก็ปิดกันยกใหญ่ผมก็เลยต้องเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนไปเป็นถ่ายอื่นแทนครับ สำหรับวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับจังหวัดอยุธยามีภาพมาฝากกันแค่นิดเดียวเองครับเพราะว่าตอนนั้นนะกล้องผมมีปัญหาพอดีก็เลยถ่ายได้ไม่กี่รูปเองต้องขอโทษจริงครับ ได้เดินทางมาจนเกือบจะสิ้นสุดแล้วนะครับภาพต่อไปก็จะเป็นวัดสะเกตนะครับหรือว่าภูเขาทองที่ใครๆรู้จักกันเราจะไปดูในมุมที่อาจจะแปลกๆแล้วตอนนี้กล้องก็ได้สายไปถ่ายมานะฮะนิ่งๆดิครับแล้วก็จะเป็นลานคนเมืองครับก็คือเสาอิงช้าและห้างเสาอิงช้า,รรชาก็จะเป็นวัดวัดอะไร,รนะอ่าวัดสุทัศน์ครับแต่ว่าปิดเพราะมันดึกแล้วครับก็จะมีภาพในบางช่วงบางตอนมาให้ดูกันครับ time is short this is our fate i'm yours do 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 but do you want to come been away too long checking my tongue in the mirror and bending over backwards just to try to see it clearer but my breath fogged up the glass and so i drew a new face and i laughed i guess what i'll be saying is there ain't no better reason to rid yourself of vanities and just go with the seasons it's what we aim to do our name is our virtue but i won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours. Well, open up your mind. See, like รักกับใครไม่บาดกับใครไม่รกกับเธอเธอคนนี้แต่เธอไม่รัธเธอบว่าพทบงวันท ครับก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของวิดีโอแล้วนะครับก็จะเป็นย่านสนามหลวงนะครับในตอนกลางคืนในตอนที่ใครๆเขาหลับไหลกันแต่ว่าทอาเกตแว้นนะแต่ว่าใครๆก็อาจจะยังไม่เคยเห็นในมุมที่แตกต่างในยามกคืนว่ามีใครเขาทำอะไรกันบ้างนะครับก็ เชิญติดตามชมในช่วงสุดท้ายครับท้อครับ เสาเยนยกมือไหว้พระลูกจงนับถือฉันไว้ใน,นลูกฟังคว,ความเป็นไทยไว้ในใจของเด็กน้อยเพะผมน้นรุ่นแปดตอนที่จบจางนาย้อยแต่ผมก็เป็นศิลปินเต้นกินลำกินอยู่ในกรุงเทพมหานครเมืองที่คนไม่หลับนอนนี่คือเมืองที่ช้างเดินเมืองที่เตะเ้สูงลักฟ้าเมืองที่คนต้องกลับมาเยือนถ้ามีโอกาสได้เข้ามาเ uh. มืองที่คนนนั้มีน้ำใจถึงคุณไม่ใช่คนไทยความอบอุ่นแผ่แผ่นฟังอยู่ข้างในและจะมีเหตุผล ไม่เลิ this city พวกเรานั้นรวมใจถ้เกิดอะไรใน this city ผมนำภูมิใจเป็นคนไทยใน this city เกิดแก่เจ็บตายอยู่ในบงคับ city oh. เมืองเทพเมืองทอพอัศจรรย์ไม่มีใครมา yeah, แยกรักเราจากมันสีลมสวนลุมนั่นคือความผูกพัน s right. <S สยามสามย่านที่เราเคยเจก,กันสุขุมวิททองหล่อดัสไวไปเฮฟวิน fun ลาดพาวและชะดาอ่อนทวดเพชจังหวัด <Come on. S 1> ข้าวสารสนามหลวงคือใครไปชอบที่ปตัตตานและดำเนินเมืองที่คน And it begins in Bangkok City, this city of mine. Lord, you come one time out, come a thing, and we're very polite. RCA Tong Law, A might where you can enjoy the nightlife And food is easy to see your mouth, depends what you like. Could come a type of do not go and get you a bite. Muay tie, go and catch you a fight. Look at me, lot of nuts tie, tied. two can walk for the side. Taxi hit fight. Deal but dead tight. Till to look like Height's a bite died. uh Behind the crown, Kong Lao, keep him Kong Lo. Made it cut the teeth off. I represent right. for my city. I'm proud of my city, put it down for my city now. Let's.